หลังจากหม้อเดือดแล้ว ยายก็สิเอาปลาลง เครื่องทุกอย่างเอาใส่ในนี้เบิดแล้ว เฮาก็สิเอาปลาลง ปลาลงจ้า นี่ปลามันบ่หลาย เฮาสิเฮ็ดแบบเข้มข้น แบบกินประหยัดเนาะพี่น้องเนาะ คันสิต้มยำมันก็บ่พอกันกินเด้พี่น้อง ยายก็เลยต้องเฮ็ดแบบนี้ ใส่ผักนำ ปล่อยให้หม้อเพิ่นเดือด ปลาสุก บ่ได้เอาฝาหม้อมาปิดเนาะเสียเนาะ มืดจักหน่อยเด้อพี่น้องเด้อ ยายก็สิหาฟืนมาใส่จักหน่อยให้มันลุกพรืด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  ปลาเพิ่นสุก โอ้ หมู่บ้านลมเติบอยู่เด้ เป็นตาย้านอยู่ แต่ว่าทางเขาเจ้าอั่น หลังคาเปิดก็หลายหม่องนะ ทางหนองบัวลำภู ทางขอนแก่น ทางฟังพยากรณ์อากาศว่า ล้างนะลูก ไปล้างออกนะไป ปิดแสง เอาฟืนใส่แล้วเพิ่นก็สิฟดบวบบวบบวบแล้วบัดนี้พี่น้องจ้า ปรับกล้อง โอ้ย ยังบ่ทันได้ที่เลยจ้ะ เอาเดือดเข้าไป ปุดปุดปุด ตั้งกระทะเตียงไป นี่แหละคือหมกหม้อปลาพี่น้องจ้า ขาดบ่ได้ก็คือน้ำปลาร้าเด้อจ้า ใส่ทุกอย่าง น้ำปลาร้า น้ำปลา ผงปรุงรส ผงยู เกลือ ส่ำนี้แหละจ้า อย่างละเล็กละหน่อย เพิ่นก็สินัวเข้ากันเองดอกจ้า หมกหม้อปลา เฮ็ดหน่อยๆ เข้มข้น เข้มข้น ต้มยำมันบ่คู่กินกันดอก บ่คู่กัน ต้องบ่อ๋อจั่งซี้ล่ะ อ๋อ เขาเอิ้นเรียกว่าหมกหม้อปลา มื้อนี้ยายลืมถ่าย มัวแต่ไปเก็บของ ม่วนอยู่พี่น้องเอ๋ย เก็บของกำของให้ตาเพิ่นไป แต่อิหยังในลืมถ่ายฮอดคลิป ปลาเพิ่นสุกบ่ยากดอก เฮ็ดกับฟืนกับไฟก็ใจเย็นๆ จักหน่อยล่ะจ้าพี่น้องจ้า ปลาคือสิสุกบ่ยากดอก เพราะมันโตบ่ใหญ่ปานใด โอ้ย ยายก็สิเหยาะๆ ซีมน้ำเพิ่นเบิ่งจักหน่อย แซ่บไป แซ่บอยู่ดีล่ะ อร่อยอยู่ อุ้ย ประมาณนี้ ก็เพื่อเอาผักใส่ เพื่อเอาผักใส่ ยายก็สิเอาน้ำปลาใส่จักหน่อย เฮ็ดให้เพิ่นเข้มข้นบ่เป็นหยัง หมกหม้อปลาต้องเฮ็ดให้เพิ่นเข้มข้นจ้ะ น้ำปลาร้าพอแล้ว มีแต่ยายสิเอาผักใส่ ผักชีลาว ต้นน้อยๆ อ่อนๆ อยู่พี่น้อง ปาดรากออกหน่อยนึง แล้วก็หอมผักอีตู่จ้ะ ต้นหอมผักอีตู่ เก็บเล็มเอาในสวนนะพี่น้องจ้ะ ใบแมงลักก็เก็บเอาในสวน นี่ฮากผักอีตู่ โอ้ ฮากผักชี เลยต้นอ่อนๆ เก็บกินโลด นี่แหละคือหมกหม้อปลา ปลาดุกก็ได้ ปลานิลก็ได้ ปลาขาว ปลาอิหยังก็ได้เบิดจ้ะพี่น้อง บ่ได้แต่ของทะเลแหละจ้ะ <laughs> ปิดฝาไว้ให้ผักมันสุกจักหน่อย ส่ำนี้ล่ะจ้า พี่น้องจ้า